ให้เรา สังเกตนะคะมาเจอกันรอบบ่าย สังเกตในวิธีการจำ ที่จะเอาไปใช้ ในหลักของการเรียนวิถีจิตนะคะ ที่แสดงบนกระดาษนี้ก็คือภวังคจิตสิบเก้า ภวังคจิตสิบเก้านี่จิตเป็นวิบากจิตทั้งหมดเลยจิตเป็นวิบาก ไม่ใช่จิตเป็น กุศลหรืออกุศลจิตก็ไม่ใช่กริยานะคะจิตเป็นวิบาก วิบากก็คือผล ผลของบุญผลของบาปใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าว่าโดย ผลของบาปก่อน ถ้าผมผลของบาปก็คืออุเบกขาอกุศล สันติรณวิปากจิตหนึ่งอันเนี้ยดวงนี้นะเป็นจิตประจำตัวประจำภพของบุคคลที่ชื่อว่าทุคติอเหตุกะปุถุชนหนึ่งจำพวก
ชน
ซึ่งบุคคลคนนี้เนี่ยที่ชื่อนี้เนี่ย ถ้าว่าโดยภพภูมิที่เขาเกิดอยู่เขาจะต้องเกิดอยู่ใน อบายภูมิสี่ใช่ค่ะ
อบายภูมิสี่
อบายภูมิสี่ อบายภูมิสี่นี่ มีสัตว์นรกสัตว์เปรตสัตว์อสุรกายสัตว์เดรัจฉาน
เป กายสัตฉาน
สัตว์จำพวกที่กำลังพูดชื่ออยู่ทั้งหมดนี้ใช่ไหมคะ เป็นสัตว์ที่มีชื่อเหมือนกัน นะไม่ว่าจะสัตว์นรก สัตว์นรกทั้งหลายที่ได้รับความลำบาก สัตว์เปรตสัตว์อสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ชื่อว่าทุคติอเหตุกะปุถุชน เป็นบุคคลที่ เกิดมา เป็นผล ของอกุศลทั้งหมด สิบสองดวง นะ ดังนั้นอกุศลทั้งหมดสิบสองดวง เขาเป็นฝ่ายผลิต นะ อกุศลจิต มีโลภะมีโทสะมีโมหะ
โทสะโมหะ
เข้าใจเนาะเรียกว่ามีอกุศลเหตุสาม
อกุศลเหตุ
อกุศลเหตุสาม ผลิต ผลออกมา ที่เป็นจิตประจำตัวประจำภพของสัตว์ ที่จะต้องเกิดอยู่ในอบายภูมิสี่ภูมิใดภูมิหนึ่ง จิตดวงนั้นที่เป็นจิตประจำตัวประจำภพของสัตว์นั้นชื่อว่า อุเบกขาอกุศล
สันติรณะ
สันติรณจิตหนึ่ง จิตดวงนี้เป็นผล ที่เรียกว่าปฏิสนธิตั้งแต่แรก
ครับ
แต่ว่ามาทำเรื่องทำหน้าที่ รักษาภพหรือว่ารักษาองค์แห่งภพเมื่อเกิดมาแล้วก็ต้อง อยู่ต่อ ถ้ายังไม่ตายในระหว่าง นะคะ เพราะฉะนั้นจิตดวงนี้เมื่อได้มา ในชาตินั้นแล้วจะเปลี่ยนไม่ได้ทั้งชาติเลย ถ้าว่าโดยสุนัขใช่ไหมคะ สุนัขก็ต้องมีจิตดวงนี้ประจำตัวประจำภพเป็นเดรัจฉานภูมิ
ประจำภพ ครับ
ชาตินั้นเลย
ครับ
เข้าใจนะคะ
ครับ
อ่ะ ไม่ว่าจะเปรต เปรตก็ต้องมีจิตดวงนี้แหละ อสุรกาย
สัตว์นรกครับ
สัตว์นรกใช่
ครับผมครับ
จิตดวงนี้จะต้องประจำอยู่ในภพภูมินั้น
สี่
จนกว่าว่าเขามีเหตุต้องตายลงเกิดใหม่ เขาถึงจะได้จิตดวงใหม่ แต่จิตนั้นน่ะไม่รู้ว่าดวงไหน
ครับ
อยู่ที่ว่าเขามีบุญหรือว่าบาป ส่งต่อให้อีก
ครับ
เข้าใจนะคะ
ครับครับ
อ่ะ ให้นั้นอกุศล สิบสอง มีอกุศลเหตุสาม โลภะเหตุโทสะเหตุโมหะเหตุ เป็นตัวเหตุทำให้อุเบกขาอกุศลสันติรณวิปากจิตหนึ่งนี้ เป็นจิตประจำตัวประจำภพของเขาทั้งชาติเลย
ครับ
เข้าใจนะ
ครับ
ต่อไป มหากุศลจิตแปด มหากุศลจิตแปดเป็นจิตที่มีอโลภะเหตุ อโทสะเหตุ อโมหะเหตุ
ครับ ครับ
อันนี้ว่าโดยรวม
ครับ
จิตที่ว่าโดยรวมมุ่งหมายถึงว่าบางกลุ่มสี่ดวงหลัง เป็นจิตที่ทำบุญแบบคนไม่มีปัญญา สี่ดวงแรก ญาณสัม บุคคลที่ให้ทานรักษาศีลเป็นต้น
ครับ
เป็นคนที่มีปัญญาในการกระทำ
ครับ
ว่าโดยรวมแล้วจิตแปดดวงนี้เป็นจิตที่มีเหตุดีอยู่สามเหตุ โดยรวมนะ
ครับ
เป็นผู้ผลิต อันเนี้ยเป็นฝ่ายผลิต ผลิตผลของตัวเองออกมา
เป็นกุศล
ช่วงปฏิสนธิการก็คือเกิดมาใหม่
ครับ
ได้ทั้งหมดเก้าดวง
ครับ
เก้าดวงก็คืออุเบกขาอกุศล ขออภัยอ่ะ
ครับ
อุเบกขากุศล
อกุศล หนึ่ง
อุเบกขากุศล สันติรณะวิปากจิตหนึ่ง
อีกหนึ่ง ครับหนึ่งครับ
ซึ่งเป็นจิตประจำตัวประจำภพของบุคคลที่ชื่อว่า
สุ
สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งจำพวกใช่ไหมคะ
อเหตุกะ บุคคล ครับครับใช่ครับ
และจิตดวงนี้เนี่ย ถ้าว่าโดยภพภูมิ บุคคลที่ชื่อว่าสุคตินี้ไปเกิดดี สุไปว่าดี
ครับ
คติไปว่าที่ไป
ใช่ครับ
บุคคลเหล่านี้ไปดี แต่ไปด้วยอำนาจของบุญที่มีความแตกต่างกันนะคะ
ครับ
เขาก็เลยได้ผลมาดี แต่ว่าถ้าว่าโดยมนุษย์เป็นพวกบ้าใบ้บอดหนวกปันดอก นับหนึ่งถึงสิบไม่ได้นะ มีบุคคลที่แสดงเอาไว้ว่าเป็นประเภทบกพร่องตั้งแต่เกิด และ เทวดาจำพวกหนึ่งที่อยู่ในชั้นจาตุมหาราชิกาภูมิ
ครับ
จาตุมหาราชิกาภูมิเนี่ย มีเหล่าเทพยดาสามแบบ
ฮะ
มีอเหตุกะเนี่ย หนึ่ง นะคะจำพวกอะนะมีพวกอเหตุกะหนึ่งมีพวกทวิเหตุกะหนึ่ง มีพวกติเหตุกะหนึ่ง เพราะฉะนั้นจาตุมหาราชิกาภูมิ จึงเป็นภูมิที่มีบุคคลคละกันอยู่ในนั้นสามจำพวก สามจำพวกก็คืออเหตุกะก็มีเนี่ยค่ะ จิตดวงนี้
ครับ ครับ
เป็นจิตของเทวดาที่อยู่ในชั้นจาตุมหาราชิกา แต่ว่าเป็นพวกอเหตุกะเป็นผู้ที่ไม่มีเหตุ บกพร่องในเรื่องของแสงสว่างที่อยู่อาศัยร่างกายอ่อนแอ
อืม
นะ เห็นแล้วนะคะ เป็นผลของบุญนะ
ครับ
จำไว้ให้ดีว่าจิตทั้งหมดนี้เป็นวิบากนะคะ ต่อไป มหาวิปากจิตแปด
ครับ
ต้องแบ่งแยกเป็นฝั่งญาณวิปเป็นผู้ที่ไม่มีปัญญาตั้งแต่เกิด
ครับ
กับฝั่งญาณสัมก็คือมีปัญญาตั้งแต่เกิด
ครับ
บุคคลที่ไม่มีปัญญาตั้งแต่เกิดเนี่ย ชื่อเขาว่าทวิเหตุกะบุคคลหนึ่ง
บุคคล ครับ
หนึ่งหมายถึงหนึ่งจำพวก และหนึ่งจำพวกนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามีกี่ล้านคน
ครับ
เข้าใจนะคะ ไม่รู้ว่ามีกี่ล้านคนนะ บุคคลไม่มีปัญญา บุคคลชนิดนี้แหละ เกิดอยู่ในกามสุคติภูมิเจ็ดได้
ใช่ครับ
กามสุข
เพราะว่าจิตที่เป็นวิบากเนี่ยเป็นผลของจิตที่อยู่ในกาม เนี่ยมหากุศลเป็นกามจิตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะนั้นผลที่ออกมาจึงเป็นกามจิตเหมือนกัน เข้าใจนะ
ค่ะค่ะ
เข้าใจครับ
อ่า เพราะนั้นจะเกิดอยู่ในกามสุคติภูมิเจ็ด กามะ ก็คือบุคคลผู้เกิดอยู่ในกามภูมิโดยมาก
ค่ะ
สุแปลว่าดีคติที่ไป
แปลว่าที่ไป
เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นเทวดา แสดงว่ามีที่ไปดีนะ
ครับ
เป็นมนุษย์เป็นเทวดาแต่ไม่มีปัญญาทั้งชาติเลย ไม่สามารถที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานฌานอภิญญาได้
อืม
บุคคลที่เกิดมาตั้งแต่แรกเกิดเลยนะ อย่างลงครรภ์ในโอกันติกะ ตั้งแต่อุปาทขณะของปฏิสนธิจิต ตั้งแต่พอชวนะ สมมติว่าชวนะดวงสุดท้ายที่เป็นชวนะเรียกว่าใกล้จะตายจริงๆ มรณาสันนะวิถีเกิดขึ้นมาชวนะดวงสุดท้ายดับลง ถ้ามีภวังค์ขั้นหรือไม่มีภวังค์ภวังค์ขั้นเนี่ย หรือว่ามีตถาขั้นด้วยก็ได้ แล้วจุติถึงจะเกิด เรื่องพวกนี้เดี๋ยวเราไปไปไปเรียนรู้กัน เมื่อจุติจิตเกิดก็คือเคลื่อนจากภพเก่าดับลง จิตเนี่ยเขาเกิดมาเพื่อที่จะดับ เขาเกิดแล้วเขาต้องดับ พอดับแล้วเนี่ยเขาจะส่งต่อด้วยอำนาจของอนันตรปัจจัย สมนันตรปัจจัย นัตถิปัจจัย วิคตปัจจัย ปัจจัยเหล่านี้นี่เรียนอยู่ในชั้นปริเฉทที่แปด มัชฌิมโทนะ ค่อยไปหาเรียนเอาเนาะ ค่อยๆไต่เต้าไป ไต่มาถึงตรงนี้แล้วยังไงก็ไต่ต่อ <laughs> ทีนี้ถ้าหากว่ามีปัจจัยชนิดนี้ช่วยหนุนทำให้จิตดวงใหม่เกิดขึ้นมา จิตดวงนี้ทำหน้าที่ปฏิสนธิกิจ สืบต่อภพใหม่ จิตที่ทำหน้าที่สืบต่อภพใหม่เนี่ย อันนี้แปดดวงนี้ก็คือมวิแปด ทำหน้าที่ปฏิสนธิขึ้นมาใหม่ หลังจากปฏิสนธิดับลงแล้ว ส่งต่อให้กับจิตดวงใหม่ จิตดวงนั้นชื่อว่าภวังค์ จิตที่ทำหน้าที่ภวังค์เนี่ยก็คือมวิแปดดวงนี้แหละนะคะ มวิแปดดวงดวงนี้แหละนะ อันนี้ว่าโดย ยกมาแค่แปดดวง ฉะนั้นจิตที่เกิดมาใหม่เป็นจิตที่ เป็นจิตประจำตัวประจำภพของสัตว์ที่อยู่ใน
เก้า
กามะ สุคติภูมิเจ็ด มีมนุษย์หนึ่ง
เทวดา
เทวดาอีกหกภูมิ จาตุมหาราชิกา อะไรอีกจำได้ไหม ตาวติงสา
ส
ยามา
สา ยา
ตุสิตา นิมมานรตี ปรนิมมิตวสวัตตี
เราไม่เรียกดาวดึงส์ใช่ไหมครับ
ดาวดึง
คือทั้งหมดหก
อ๋อเราไม่เรียกดาวดึงส์เรียกตาวดึงส์
ตาวติงสาดาวดึงก็ได้ถ้าเราเรียกเป็นภาษาไทย
ตาวติงสา ครับ ครับ
ตาวติงสานะ เพราะฉะนั้น เจ็ดนี้หมายถึงกามสุคติภูมิเจ็ดก็คือมนุษย์หนึ่งเทวดาหกนะคะ
ครับครับ
อืม เนาะ ทวิเหตุเนี่ยเกิดได้เจ็ดภูมิ เป็นคนไม่มีปัญญาตั้งแต่เกิด ส่วนมวิสามสี่ อ่า มวิสามสี่
ครับ
เป็นคนที่มีปัญญาตั้งแต่เกิด
ครับ
เพราะอะไรจึงมีปัญญาตั้งแต่เกิด เพราะว่ายุคสมัยก่อนที่จะมาเกิดใหม่นั้น ทำบุญด้วยความมีปัญญาโดยมาก อืม ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ทำเกี่ยวกับบุญเนี่ย เนี่ยมีเป็นคนทำเป็นและคิดเป็น พอได้เกิดมาใหม่จึงได้จิตประจำตัวประจำภพสี่ดวงดวงใดดวงหนึ่ง จิตสี่ดวงนี้ดวงใดดวงหนึ่ง ต้องเป็นจิตประจำตัวประจำภพของติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง อริยะบุคคลสาม
อ๋อครับเป็นอรหันต์
เว้นพระอรหันต์
ใช่ครับ
แต่นี่เขียนสี่เพราะว่า เราพูดโดยรวมว่าพระอนาคามี ปฏิบัติแล้วได้พระอรหันต์ในประวัติการ
ครับ
เพราะว่า พระอรหันต์จะไม่เกิดในปฏิสนธิกาล
ครับ
อืมเข้าใจนะคะ อันนี้ว่าโดยรวม ดังนั้นถ้ารวมแล้วเนี่ยบุคคลห้าจำพวก มีจิตประจำตัวประจำภพของตัวเองสี่ดวง มวิสามสี่ ยกตัวอย่างว่าอย่างถ้าพวกเราเนี่ยเป็นติเหตุกะปุถุชนทั้งหมด
ครับ
ที่อยู่ด้วยกันในนี้
ครับ
เราอาจจะมีจิตดวงใดดวงหนึ่งในจำนวนสี่ดวงนั้นเข้าใจไหม
ครับ
คุณรัฐอาจจะมีดวงที่หนึ่งเนี่ย คุณเอกดวงที่สอง
อืม
หัวหน้าดวงที่ห้า
ฮะ
แม่ดวงที่หกเนี่ย <laughs> สมมติสมมติ
สมมติสมมติใช่ไหมครับ
สมมติ
อืม
แต่ก็คือเป็นมวิสามสี่เป็นจิตประจำตัวประจำภพของตัวเอง
ครับครับ
เปลี่ยนไม่ได้แล้วนะ ถ้าได้มาแล้วเปลี่ยนไม่ได้ละ เข้าใจนะคะ
เข้าใจครับ
อืมบางคนบอกว่า มาเปลี่ยนบางคนบอกว่าเราจะมาเปลี่ยนตอนที่เรา สร้างเหตุใหม่เนี่ยเราเปลี่ยนได้ไหม มาเปลี่ยนจิตเดิมยังไม่ได้ แต่เปลี่ยนได้ตรงที่ว่าต้องสร้างเหตุใหม่ ถึงจะเปลี่ยนได้
อืม
เกิดมา เป็นคนมีปัญญาดีๆนี่แหละนะ วันๆเอาแต่เกกมะเรกเกเร
ครับ
เบียดเบียนบุคคลผู้นั้นเบียดเบียนบุคคลผู้นี้
ครับ
ทำกรรมไม่ดี อ่าเป็นคนมีปัญญาสามารถที่จะคิด พินิจพิเคราะห์ ทำรูปแบบเรื่องราว ปั่นป่วนชาวบ้าน จนกระทั่งสร้างเหตุไม่ดีเกิดขึ้นเป็นบาปอกุศล
ครับ
เพราะการเบียดเบียนมันเป็นเรื่องของโทสะ
ใช่ครับ
โทสะเหตุซึ่งเป็นอกุศลเหตุ
โทสะ ครับ
เกิดมาใหม่เป็นคนมีปัญญาแต่ไม่เจอกัลยาณมิตร
ไม่มีอา
ไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่เจอกัลยาณมิตร เมื่อไม่เจอกัลยาณมิตร ก็สามารถ ไปที่มืดได้ เคยได้ยินไหมคะว่า
สว่างไปหมด
มาสว่างไปมืดใช่
ครับ
ใครบ้างที่มามืดแล้วจะไปสว่าง
อาจจะเป็นผมก็ได้ครับ
แม่มามืดก็ไปสว่าง
<laughs> แม่ก็บอกว่า แม่ก็มามืดไปสว่างเหมือนกันนะ
อืมเราเราเนี่ยมามืดไปสว่าง
<laughs> พวกเราเนี่ยเป็นพวกมาสว่าง จริงๆแล้วเราเป็นมนุษย์ไง
ครับ
เราเป็นมนุษย์ทุกคนที่เป็นมนุษย์เนี่ยมาสว่างละ แต่จะไปสว่างหรือจะไปมืด
อืมครับ
ถ้าจะไปสว่างมันก็ต้องทำบุญแบบคนมีปัญญาอย่างต่อเนื่อง ผลที่ตามมาโดยมากถ้าคนมีปัญญาธรรมจริงๆรู้จักธรรม
อาจารย์ อาจารย์ยกตัวอย่าง
มองวิสามสี่ดวงใดดวงหนึ่งจะเป็นจิตประจำตัว
อาจารย์ยกตัวอย่างทำบุญที่ได้อะไรนะปัญญาเป็นยังไง
ห้าทับสองโปรดติดตามตอนต่อไป
รอรอรอ วางหมากรอแล้วเออ
เพื่อนๆใน ติ๊กต็อก ของเขาอะรอละ
อ๋อ
รออาจารย์ละนะ เออคอยก่อนนะยังไม่ถึงเวลาเอาตรงนี้ก่อน
อืม
เอาเป็นเรื่องๆถ้าไม่อย่างนั้นมันจะปนกันเดี๋ยวมันไม่เข้าใจตรงนี้นะ
ครับ
ตกลงว่าบุคคลที่ชื่อว่าติปุติเหตุกะปุถุชนหนึ่งอริยผลบุคคลสี่หรือว่าทวิเหตุกะบุคคลหนึ่งเนี่ย จะต้องมีจิตประจำตัวประจำภพของตัวเองภายในแปดดวงนี้เข้าใจนะ
ครับ
ซึ่งบุคคลเหล่านี้จะต้องเกิดอยู่แค่ในกามสุคติภูมิเจ็ดเท่านั้น เขาจะต้องเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นเทวดาก็ได้ในหกชั้นนั้น เข้าใจนะคะ
ครับ
นั้นใครอยากเป็นมนุษย์ใครอยากเป็นเทวดาก็ทำบุญให้เยอะ นะต้องทำบุญแบบคนมีปัญญาด้วย